เอาละครับ มาฟังคะแนนกันครับ
Twelve rounds of action. We go to the scorecards. The judges are in agreement. We have a unanimous.
เป็นเอกฉันท์
Here are the score totals.
เป็นเอกฉันท์ครับ
Judge ringside in favor of the winner
The New
and still champion,
โอ้ยแมนนี่แพ้
Danny
เชี่ย
Ugas. So Yordenis Ugas,
แม่
as he shuts the
ผิดคาดครับ เพราะว่าคาดคิดว่าความเป็นซูเปอร์สตาร์แมนนี่จะช่วยนะครับ
That in my in my more than uh, twenty years in boxing, I, I make you enjoyment and uh,
อืม
uh, happiness in my career. Um, I mean,
พูดบอกว่า เขาต่อยมวยมายี่สิบปีนะครับ
you know, that's uh, that's boxing.
ก็
I, I congratulate uh, my opponent, uh,
หวังว่าจะทำให้ทุก คนแบบมีความสุขได้นะครับ
Yordenis.
กำลังจะมาแล้วครับ
In Las Vegas.
การชกของแมน นี่ปาเกียวกับ
It makes the hair on the back of your neck stand up.
ยอร์เดนิสยูกัส
There is electricity, there is energy, there is passion,
เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นยกๆนะครับ ดูว่า
and now we await the entrance
แต่ละยก แมนนี่ปาเกียว จะทำได้ดีขนาดไหน
of the fighters.
ต้องขอออกตัวนะครับว่าผมเนี่ยอาจจะเชียร์แมนนี่ปาเกียว เอ็น เอ็น ไปสักหน่อยนะครับยังไงก็อย่าว่ากัน โอ้โห ยกหนึ่งครับ เปิดขึ้นมา เห็นได้ชัดเลยว่าอูกัสเนี่ยใหญ่กว่าแมนนี่ปาเกียวเยอะนะครับ เริ่มต้นยกหนึ่งมาแรกๆเนี่ยแมนนี่ปาเกียวออกหมัดแยบ ได้ดีกว่า เห็นได้ชัดว่าเร็วกว่า อูกัสเนี่ยดูเหมือนจะเกร็งๆนะครับ ยกหนึ่งจบไปผมให้แมนนี่ปาเกียวชนะ สิบต่อเก้า ยกสองครับจบไปแล้วครับ โอ้โห น่ากลัวเว้ย ตอนนี้ยูกัสต้องใช้คำว่าดีขึ้นมาชัดเจน แล้วก็เริ่มเริ่มจะไม่เกร็งละ แต่ปาเกียวดูน่าเป็นห่วงครับ ดูเหมือนกับ ผมดูปาเกียววันนี้ดูเหนื่อยๆนะ ดูสภาพเหมือนไม่ค่อยเหมือนเดิม ยกสองเนี่ยดูสูสีมาก แต่ว่าให้ยูกัสแล้วกัน เท่ากับว่าตอนนี้ยกสองยูกัสชนะ สิบต่อเก้า ครับ ยกสามครับ ปาเกียวเดินเข้าไปพยายามรัวหมัดมากขึ้นนะครับ ปาเกียวมีความ active มากขึ้นในยกสาม เดินเข้าไปรัวหมัดใส่ยูกัส แต่ยูกัสก็ดักรอสวน ตอนนี้รู้เลยว่าความใหญ่ของยูกัสเนี่ยเป็นประโยชน์มากๆ เพราะว่าปาเกียวเข้าไปหลายครั้งต่อหลายครั้ง แต่เหมือน ยูกัสก็ยังเก็บอาการอยู่ แล้วก็มีสวนมาบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วยกสามให้ปาเกียวครับ เท่ากับตอนนี้ปาเกียวยกสามเอาไป สิบต่อเก้า ครับ โอ้โห ไม่หมูแล้วครับ ไม่หมูแล้วครับ เจ้ายอร์เดนิสยูกัส ยกที่สี่ครับ เริ่มต้นมานิ่งๆ ก่อนไม่มีอะไรมาก จะมีจังหวะพลาดที่เจ้ายูกัสเนี่ยไปต่อยต่ำกับแมนนี่ปาเกียวนะ แมนนี่ปาเกียวนี่เตี้ยกว่าประมาณสิบเซนยังจะไปต่อยต่ำใต้เข็มขัดได้นะครับ ก็พักไปแป๊บหนึ่งแล้วกลับมา ยกนี้ดูแมนนี่ปาเกียวไม่รู้ว่าเก็บแรงหรือเปล่า เพราะว่ากลัวท้ายๆจะไม่มีแรง หรือว่าหมดแรง ยกนี้ดูยูกัสจะทำได้ดีกว่าด้วยใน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 มุมมองผมนะครับ เพราะว่า มีการต่อยเน้นๆเข้าเป้าได้มากกว่าแมนนี่ปาเกียวอีก ชักเสียวแล้วเว้ยยกนี้ให้ยูกัสครับ สิบต่อเก้า เท่ากับผ่านมาสี่ยก ตอนนี้ในใจผมให้เสมอกัน จบยกห้าครับ ยกนี้เป็นยกที่ค่อนข้างสนุก โอเคละเบาใจนิดนึง ผมคิดว่าแมนนี่ปาเกียวเนี่ย น่าจะมีการบริหารแรงตัวเอง เพราะรู้ว่าตัวเองแก่แล้วให้ต่อย สิบสอง ยกคงต่อยไม่ไหว พอยกสี่เบาปุ๊บ ยกห้ามาก็เริ่มเร่ง ก็เริ่มเร่งนะครับ ก็ทำได้ดี แต่ยูกัสนี่ต้องบอกเลยนะว่าไม่ธรรมดานะ โดนไปหลายหมัดแต่ยังทนอยู่ แล้วก็มีหมัดหน้าที่ไม่คิดว่าเออจะทำได้ดี ยูกัสปล่อยหมัดหน้าตลอด แล้วก็รอสวน แมนนี่ปาเกียวก็มีโดนนะครับ ก็มีโดนไปจังๆหลายที แต่โอเคยกห้าปล่อยหมัดเยอะกว่า เขาทำเยอะกว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นยกห้าให้แมนนี่ปาเกียวครับ สิบต่อเก้า นำหนึ่งยกครับ โอเค ยกหกครับ ไม่มีอะไรครับ ก็ชิวๆ ยกหกต่างคนต่างดูเชิง ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปเต็มๆ ก็ทั้งคู่แก่ทั้งคู่นะครับ ก็คงจะรู้สึกว่าเออไอ้เรามาพักกันบ้างเหอะ ยกหกดูเหมือนจะเป็นยกพัก แต่ว่าแมนนี่ปาเกียวบุกได้เยอะกว่า ออกมาเยอะกว่า เพราะฉะนั้นยกหกก็ให้แมนนี่ปาเกียวครับ อันนี้เฉพาะในส่วนตัวผมนะ ไม่ได้พูดถึงกรรมการนะ ตอนนี้เท่ากับว่าแมนนี่ปาเกียวนำอยู่ สอง ยกสำหรับผมครับ ยกเจ็ดครับ ผมว่าตอนนี้ทั้งคู่นะ ปาเกียวอายุ สี่สิบสอง อูกัสอายุ สามสิบห้า ผมว่าต่างคนตอนนี้ไม่อยากจะใช้แรงเยอะทั้งคู่ เกมออกมาคล้ายๆยกหกมากๆ ต่างคนต่างไม่ไม่เข้ากันจริงจัง แต่ก็เป็นแมนนี่ปาเกียวนะครับ ที่พยายามเดินเบียดเข้าไป ผมว่าตอนนี้แมนนี่รู้แล้วว่าจะน็อกยูกัสทำไม่ได้ เพราะว่ายูกัสใหญ่กว่าเยอะ ส่วนยูกัสเนี่ยก็ไม่กล้าเดินเต็มที่ที่จะเข้าไปกดดันแมนนี่ปาเกียว ยกเจ็ดผมยังมองว่าผมให้แมนนี่ปาเกียวนะ เพราะนั้นเท่ากับตอนนี้ผมให้แมนนี่ปาเกียวชนะถึงสามยก อูกัสถ้าจะชนะแมนนี่ปาเกียวได้ ผมว่าต้องใส่หัวใจสิงหน่อย ตั้งแต่ยกแปดต้องกล้าเดินกล้าโดนนะครับ เพราะว่าแมนนี่ปาเกียวโดน ก็มีจังหวะชะงักเหมือนกัน แต่ถ้าต่อยทรงนี้ยืนห่างๆ ใช้ความเร็วใช้ฝีมือต่อยกัน ผมว่าน่าจะเสร็จ เดี๋ยวมาดูยกต่อไปครับ เฮ้ย ยกแปดนี่น่ากลัวมากครับ ก็เอ่อไม่ถึงกับเอ่อโดนหนักเลยขนาดนั้นนะ แต่ว่าแมนนี่ยกนี้โดนหนัก โดนหมัดขวาจังๆไปเนี่ย ที่หน้าประมาณสองที โดนฮุกซ้ายที่หน้าทีหนึ่ง โดนลำตัวเน้นๆไปอีกทีหนึ่งยกแปดนี่บอกเลยว่าแมนนี่ปาเกียวแพ้แน่ๆ แต่ก็ยังดีเพราะว่าตอนนี้ยูกัสก็ยังไม่ได้เดินเบียดมาก คือตอนนี้กลับกลายเป็นว่าผมมีความรู้สึกว่ายูกัสอย่าเบียดนะ คือตอนนี้ถ้าผมเป็นเทรนเนอร์ยูกัสผมจะบอกเลยว่ายกเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มึงต้องเดินเบียดเท่านั้น เพราะว่าเอาจริงความใหญ่ได้เปรียบแล้วก็ดูจากพลังหมัดของแมนนี่ปาเกียวณตอนนี้เนี่ยมันไม่หนักเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็บีบหัวใจครับ เหลืออีกสี่ยก จบยกเก้าครับ ก็ผมว่าเกมตอนเนี้ยผมว่าทั้งสองคนต่างคิดว่าตัวเองไม่แพ้นะ หรือไม่ยูกัสอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยแพ้ก็แพ้นิดเดียว เลยไม่อยากจะเสี่ยงกันทั้งคู่นะครับ ตอนนี้เกมมันเหมือนกันใช้ฝีมือดักต่อยกันซะส่วนใหญ่ อาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับไฟที่ปาเกียวเคยทำมาในอดีต แต่มันก็หมดยกเก้าไปแล้วนะ ก็ยกเก้าถือว่าสูสี จะบอกว่าให้ใครก็ได้นะ แต่ผมเอาตรงๆว่าซูเปอร์สตาร์แมนนี่ปาเกียว กรรมการ ดับเบิลยู บี เอ ผมว่ายก เก้า ให้ไปที่แมนนี่ปาเกียวครับ โอ้ยยก สิบ ครับ ก็จะบอกว่ายก แปด ยก เก้า จนถึงยก สิบ เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมาก ก็คือแต่ละคนจะไม่บูมบามาก ยก สิบ มีตอนช่วงต้นยก ออกมาซัดกันนัวเนียแต่แป๊บเดียวครับ แล้วก็กลับไปสู่เกมเกมเหมือนเดิม ดูสูสีแต่ยูกัสดูเหมือนจะจะโชว์ความแข็งแรงได้มากกว่าและต่อยเข้าเป้ามากกว่า ยก สิบ ให้ยูกัสครับ ตอนนี้ผมไม่ไม่รู้แล้วผมให้ใครมากกว่ากันนะครับ ยก สิบ ให้ยูกัส เหลือสองยกครับ ยก สิบเอ็ด ครับแหมพูดยังไงดี ก็ยก เก้า ยก สิบ ยก สิบเอ็ด คล้ายกันมาก สูสีกันมาก ยก สิบเอ็ด บอกตรงๆว่าให้ใครก็ได้ แต่อย่างที่บอกเดาใจว่ากรรมการหรือทางสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ เนี่ยนะครับ ยังไงเขาคงอยากให้แชมป์อยู่กับแมนนี่ปาเกียว เพราะฉะนั้นยกนี้สูสีมากยก สิบเอ็ด ให้ไปที่แมนนี่ปาเกียวครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ายก สิบสอง ส่วนใหญ่แมนนี่เนี่ยชอบมาคึกในยก สิบสอง นะครับ ดูกันว่าจะเป็นยังไง ยก สิบเอ็ด ให้แมนนี่ปาเกียวครับ ยกสุดท้ายจบครับ และไม่รู้ว่าจะเป็นยกสุดท้ายในชีวิตของแมนนี่ปาเกียวหรือเปล่า ยกสุดท้ายต้องบอกเลยว่า อูกัสทำได้ดีกว่าชัดเจนครับ อูกัสชนะในยกสุดท้ายแน่ๆโอ้ย เสียวมากตอนนี้นักมวยทั้งสองคนก็ค่อนข้างมั่นใจ คือผมไม่รู้ว่าผมเข้าข้างแมนนี่ปาเกียวมากไปหรือเปล่านะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ คะแนนที่ผมให้เนี่ยผมให้แมนนี่ปาเกียวชนะยก หนึ่ง ยก สาม ยก ห้า ยก หก ยก เจ็ด ยก เก้า ยก สิบเอ็ด เท่ากับให้แมนนี่ชนะ เจ็ด ยก นั่นหมายความว่าคะแนนที่ผมคาดการไว้คือแมนนี่ปาเกียวจะชนะ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศแป๊บนึง โอ้โห ก็ตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่าง มั่นใจ นะครับ แหม เสียวคือยกยก สิบสอง เนี่ย ต้องบอกตรงๆว่าแมนนี่ปาเกียวดูอาการไม่ค่อยดีเลยนะครับ คือโชคดีมากอะที่มี สิบสอง ยก ถ้ามวยเป็นสมัยก่อน สิบห้า ยกงานเข้า แล้วก็แมนนี่ปาเกียวโดนหมัดขวา เหวี่ยงไปโดนหลายครั้งมากถึงแม้จะติดบล็อก แต่ว่าโซซัสโซเซ แล้วก็ ทำให้ที่คิ้วซ้ายเนี่ยมีเลือดออก ถึงบอกว่าโชคดีมากที่เป็นยก สิบสอง นะครับ ดูทำไมดูแมนนี่ปาเกียวดูไม่ค่อยมั่นใจนะครับ อืมแต่ยก สิบสอง นี่ชัดเจนเลย มานะครับ มาฟังคะแนนกันครับ
Twelve rounds of action. We go to the scorecards. The judges are in agreement. We have a unanimous.
เป็นเอกฉันท์
Here are the score
เป็นเอกฉันท์ครับ
Judge at ringside, Patricia Morse Jarman scores about one hundred fifteen to one hundred thirteen.
ร้อยสิบห้า ร้อยสิบสาม
Judges Steve Weisfeld and Dave Moretti both scored about one hundred sixteen to one hundred twelve.
ร้อยสิบหก ร้อยสิบสอง สองคน
In favor of the winner,
The New โอ้ยแมนนี่แพ้ เชี่ย
Victory over Manny Pacquiao as he hands Pacquiao the eighth
โอ้โห เฮ้ย
What a monumental moment for Yordenis Ugas
แม่
as he shocks the
ผิดคาดครับ
and decisions Manny Pacquiao here
น่าจะเป็นในช่วง เอ่อ ท้ายๆในยก ช่วงยก เอ่อ ยก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่ผมบอกว่ามันสูสีมาก แต่ว่าในช่วงนั้นนะผมไปให้แมนนี่ปาเกียวซะเยอะ เพราะว่าคาดคิดว่าความเป็นซุปเปอร์สตาร์แมนนี่จะช่วยนะครับ ไม่น่าแพ้เนี่ย ผมว่าคนดูในสนามตอนนี้หลายคนก็ยังอึ้งนะ ผมว่า ผมว่าหลายๆคนคิดว่าแมนนี่น่าจะชนะ คือบางทีเรา เรา เราดูทางทีวีนะครับ บางทีอาจจะแบบอย่างที่ผมเคยบอกว่าคนเป็นล้านๆคนมันดูจากมุมมองมุมเดียวกันน่ะ แต่ทีนี้คนดูในสนามที่ดูจากหลายๆมุมทุกคนก็ดูแบบ ดูไม่น่าเชื่อว่ายูกัสจะชนะ มาฟังแมนนี่ปาเกียวให้สัมภาษณ์กันครับ
That's, uh, that's boxing.
Most definitely. In terms of, of the jab, you know, that was a weapon that he used. Was it, were you having a hard time finding your timing?
ถามว่าแมนนี่ปาเกียวโดนแยบเยอะแล้วก็
I know, um,
รู้สึกไฟนี้ยากไหม
I'm uh, making a hard time in, in, in the ring, uh, making adjustment about, uh, about his style, and I think uh, that's uh, um, uh, the problem to me because uh, I didn't uh, make an adjustment right away, and also uh, my legs is
โดนลิขสิทธิ์ครับ
Yeah, we, we saw that you didn't
ก็ดูเหมือน พูดไม่ค่อยออกนะ แมนนี่พูดไม่ค่อยออกเลย
from you, and
น่าจะเสียใจมาก
from you as well. Was it, was it a matter of tightness? Was that the issue?
Yeah, uh, my legs is uh, so tight. Uh, that's why it's hard, it's hard to move.
Do you think that's father time? forty-two years old, still doing this, man, going the distance here against a, a yes, look at this.
ปาเกียวก็ยอมรับว่าขาเขาหมดแรงจริงๆ มันไม่เหมือนไม่เหมือนเดิม
What do you want to say
นะครับ แต่ตอนนี้แฟนก็ยังเชียร์กันอยู่ในวัย สี่สิบสอง
Thankful to the fans who coming here to watch the, the witness.
ขอบคุณแฟนมวยที่เข้ามาชมนะครับ
Really, I, I, I really appreciate of your effort to come here.
ขอบคุณมากๆที่มาชมในสนาม
Pandemic, uh, you, you have uh, time to watch live the fight, and uh,
แล้วก็ขอบคุณที่ดูไฟท์สดๆของเขาที่บ้านนะครับ
we lost tonight, but uh, you know, I did my best. And
เขาขอโทษที่เขาพ่ายแพ้แล้วก็เขาทำดีที่สุดแล้ว
Now you know the question that's coming next. Will we see you in the ring?
คำถามสุดท้าย
I know a lot of respect between you.
นะครับ
Will we see you fight again?
จะได้เห็นแมนนี่ชกอีกหรือเปล่า
uh, I don't know. I don't know. Uh,
แมนนี่บอกไม่รู้ครับ
uh, let me rest first and relax and uh, make a decision.
ขอไปพักผ่อนก่อน แล้วก็คิดว่าจะต่อยต่อหรือเปล่า
Will you be running for president in the Philippines in May of uh, twenty twenty-two?
ถามว่าจะลงเลือกตั้งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ในกลางปีหน้าไหม
And uh, I don't know, you know,
ก็ยังไม่รู้ครับ
I'm uh, facing a, a big Problem and um, more difficult works than uh, boxing. So, but I want to help the people. I want to uh, uh, to help them.
บอกเขาว่าอยากยังไม่รู้แต่ว่า
You know, in terms of this crowd, they're all they're all on their feet here, standing regardless of what you decide to do.
จุดมุ่ง หมายเขาก็อยากจะช่วย เหลือ ผู้คนนะครับ
There will never be another Manny Pacquiao to stand in this ring. As Brian Kenny said, you are a two-career Hall of Famer.
First of all, um, to all the fans, I really appreciate of your effort to come here.
ก็พูดว่า แมนนี่ปาเกียวจะได้เข้า Hall of Fame นะ ครับ
Uh, I hope that in my in my more than uh, twenty years in boxing, I, I make you enjoyment and uh,
อืม
um, happiness in my career. Um, I mean,
พูดบอกว่า เขาต่อยมวยมายี่สิบปีนะครับ
you know, that's uh, that's boxing.
ก็
I, I congratulate uh, my opponent, uh,
หวังว่าจะทำให้ทุก คนแบบมีความสุขได้นะครับ
Yordenis Ugas, for uh, making tough tonight and uh, for uh, winning tonight. So that's boxing.
แล้วก็ยินดีกับอูกัสที่ ชนะวันนี้
Uh, let's uh,
แล้วก็อู กัสแข็งมากๆวันนี้
face uh, uh, another tomorrow again and uh, plan our future.
Very good. Thank you very much, Manny Pacquiao. It's always fun to see you box, Brian Kenny.
นี่นะครับคำ ให้สัมภาษณ์ของแมนนี่ปาเกียว เฮ้ยนะครับ ก็บทสรุปของแมนนี่ปาเกียว ซึ่งไม่รู้จะเป็นไฟต์สุดท้ายหรือเปล่า ก็แพ้ไปครับ แล้วก็โอเคนะ ก็รู้สึกว่าจริงๆผมก็อย่างที่บอกแหละว่าผมเป็นเป็นแฟนแมนนี่ปาเกียวค่อนข้างจะเหนียวแน่น แล้วก็มีหลายยกที่ดูสูสี แต่ผมไปให้คะแนนกับกับกับทางแมนนี่นะครับ ก็โอเค ถามว่าเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นไหมที่แมนนี่แพ้ก็โอเค ถ้าดูเป็นกลางจริงๆ ถ้าคนที่ชกอยู่ไม่ใช่แมนนี่ปาเกียวเนี่ย ก็โอเค ก็ดูว่ายูกัสสามารถชนะได้ครับ ก็เป็นเรื่องเศร้านะครับ สุดท้ายครับ ก็ขอบคุณแมนนี่ปาเกียวเหมือนกันครับ ที่ชกมวยมา ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนมวยหรือแฟนกีฬาทุกคนเนี่ย จะรู้เลยว่านี่คือหนึ่งในนักกีฬาที่สุดยอดแล้วก็ แล้วเขาเป็นฟิลิปปินส์ด้วยไงเขาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเราเราเรารู้สึกว่า เราอินมากกว่าปกติ บวกกับผมเนี่ย เคยไปใช้ชีวิตอยู่กับเขานะประมาณเดือนนึงก็เลยมีความ มีความรู้สึกชอบในตัวเขามากๆ ก็ขอบคุณแมนนี่ปาเกียวครับที่ทำมาได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ไม่รู้นะ หวังว่าจะได้เห็นอีกสักหนึ่งไฟต์ แล้วถ้าจะให้สวยที่สุดอะ ต่อยกับฟลอยด์เมเวเทอร์ไปเลย นะครับเฮียเอาเรื่องไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใต้คลิปนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ